ปลาหนึ่งปลาโอ
หนึ่งปลา โอ้โห
้ ย อุ้ยเอาไป
คุย ทำแน่โปะ แน่โปะ
เป็นไงแก้วมันต้องคุยเท่านี้อีพ่ออีแม่เอ้ย
ขอบคุณอะไรด้วยค่ะตำแจวจากของบันนะคะเสือสีเหลืองมาค่ะกินต้มไก่ค่ะพี่น้องจักไผ่ต้มไว้บ่หูคือกัน อุ้ย ต้มไก่บ้านนี่บิ๊กนี่
หอมมาก
สุดยอดเลยหอมมากขอบคุณค่ะ มื้อนี้เปิดครัวค่ะครั
เปิดครัว
วไผเฮาก็บ่ฮู้
บ้านไป
เฮาก็บ่ฮู้
เอามาอยู่นี่ไหนยังไง
เฮาก็บ่ฮู้
นี่แหละ โอ้ย
ไก่ไผเฮาก็บ่ฮู้ เห็นมันเป็นตาแซ่บย่างไก่ก็เลยตาแซ่บ
ไก่ ต้มไก่บ้านนั่นกันครับพี่น้องครับนี่
ต้มบาดเป็นนอเป็นนอไหมค่ะจักไผแกงไว้เฮาก็บ่ฮู้
หอมมาก
อุ้ยใส่ผักกะแยงนำได้ในบิ๊กนี่
ใส่ผักกระแยงกับผักกระแยงถึงมาใส่ผักกระแยงยังด้วยนะบิ๊ก
หอมผักขะแยงหมดแล้ว
โอ้สีโคตรน่ากินอ่ะเธอ
บาด น่ากินมากโอ้โห
หอมมาก
อุ้ยหอมผักกะแยงอุ้ยหอมผักขาไป
มาหิวเขาเหรอ
กินเลย อยู่ขั้วไผ่ห้องกับโบฮู
กินเลยอุ้ยมีผักพร้อม
อุ้ยเขานึ่งไว้ให้รอเราแล้วบิ๊ก
ปลาหนึ่งปลาโอ
หนึ่งปลา โอ้โห
้ ย ของใครเราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้
เอาเด็กมาเลย
ได้ลูกกินได้กินเลยค่ะ
เจ้าของบ้าน
กินเลยกินเลย
กระติบเข่าไผ่ห้องกับโบหูแล้วสิกิน
ข้าวบ้านเรานี่แหละกินเลย
มา ตักเอาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ขอชิ้นหนึ่งนะคะหนึ่งปลา บ่มีต้มบ่มีตำแจวเนาะแม่เนาะ
ไปจอดจัด
เอามีอยู่ได้เหรอลูกแก้วไปวันนี้ตู้แม่ลูก
ได้แต่เอ้า หมอแจวอยู่ในตู้
เอา
โอ๊ย
ตู้เย็นไผ่
หนูก็ลืมตู้เย็นเฮา ตู้เย็นไผ่เฮาก็บ่ฮู้บ้านมีหอลาบงัว
อุ้ย นี่ก็มาลาบมั่วตาม
อุ้ย
อุ้ยอันนั้นเอามาเอามาเอามา
เออ
นี่ไงแจวเธอ
อันนี้ อุ้ยก็สวยรวยแต่ดี กินลาบวัว
ต้มไก่บ้าน
ใช่
แมน
เออ
อันนี้น้องชายนะครับอันนี้เจ้าของบ้านนะผม
บ้า เจ้าของบ้านนะคะเจ้าของบ้าน
อย่าว่า
เจ้าของบ้านเนาะ
เขาจะสาบผมนี่
ลาบงัว
ใส่เนี่ยโป่งด้วย
เนี่ยโป โบเพิ่นก่อยตั้งแต่มือใด
เนี่ย
จ้าจ้า ไม่ต้องก่อยงานดองเนี่ยอร่อยมาก
ไหนต้มไก่จ้า
ตัวหนังก่อน คือบอกมันหอน มันลวกปากก็สิกินเบียร์แสบแล้ว ไม่ลวกปากอีกเลย ชิ้นนี้มันแซ่บมากเลยนะเธอ
เธอกินเลยเธอกินก่อนเลย เป็นไง
แซ่บแต่มือนี่ยกให้ยังบอกถามว่าโคตรแซ่บได้ดิ
บอก
อี
ไหนชิมแกงหน่อไม้ดูดิเธอ
แล้วมึงคายกูอยู่กัน อร่อยมาก แซ่บเนี่ย เนาะแม่ ยกจำไหม
แกงหน่อไม้หน่อไม้โจดบ่เนี่ย
น้ำไม่โจดน้ำแบบเล่าใส่หอดอันกระเจี๊ยบ
อู้เสียงเคี้ยวมันกรุบกรุบกรุบ
ครับ กรุบมากบิ๊ก หอมผักกระแยงหอมผักขาน้ำค่ะ
โอ้บวบนะ
ใส่บวบน้ำ อุ้ยเขาก็เคยกินอันแกงอันน้องใหม่ใส่กระเจี๊ยบมันนุ่มๆนับๆนะมันนุ่มนับอ่ะ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้กระเจี๊ยบนะ
โอ้โห น้ำลายแตกแบบที่ทำไมไม่กินครับเจ้าของบ้านบ่กินบ่หูเด้อ
รออยู่ผมรออยู่
มากินเลยกินด้วยกัน
เจ้าของบ้านไม่กินไม่เป็นไรนะ แขกกินแล้ว
เรากินแทน นี่นึ่งปลา
ปลาเพิ่นหนึ่งแต่บอกว่านึ่งเหมือนมันขึ้นแข็งแข็งเด้อ นั่นนะเนี่ย
แม่ทำเองหมดเลยดิ
โอ้ยโคตรอร่อยเลยค่ะ
แยกของ
นี่เธอกินอย่างนี้นะจ๊ะ เราก็ใส่ใจเลยค่ะ
เจียวที่แท้ทรูเนี่ยเจียวปลาแดกบ้านเฮาเนี่ย
โปะเอ้าอุ้ยเนื้อแต่รู้ว่าเนื้อปลาเงี้ยไม่ได้กินปลา
คืนนี้ตำส้มตำให้กินเลยเด้อพี่ตั้ม
ได้ครับ
เดี๋ยวเขาเอาร้านมาตั้ง
โอ้โห
อร่อยอ่ะเนี่ยทุกอย่างเลย
บุ้งอิ่วบ่
น้องวุ้นอยู่
โอ้ยที่เด็ด
ต้วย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 
อุ้ยเอาไป
คุย
อร่อยไหม ไหนมาชิมดูดิ
ขอลาบงัวอีกได้ไหมอ่ะมันแซ่บแฮงอ่ะ
ได้ได้ จัดไปจ้ะที่รัก
ลาบงัวแบบแนบโป้นะคะ ใช้ลาบไปกับบุ้งกัน เสียดายนะไม่มีมะระแบบ
นี่ดิ
มะระแบบกรอบๆอะค่ะพี่ยักษ์เขาเจ้าแบบนึ่งมานายที่รักมา
อ๋อ มะระต้มเบิดแล้ว
ทำแนบโป้ แนบโป้
เป็นไง
หอมมากมึง ป้าเจ้าของขึ้นรอแท้ขึ้นหาขาวแท้
ไปกินตั้มมี่ครับ <laughs> ขออนุญาต
ขายครีมซอยเมียเสย
สดก่อน แกงหน่อไม้ หน่อไม้โจทย์เหรอ
แล้วใครเป็นเนี่ย ใช่ไหมครับ
อร่อยมาก ยืนนะบัว
ยืนเอามันยังแสบจ้ะ เมื่อนี้เขา
ต้มไก่เหรอ
ต้มไก่ต้มไก่บ้านใจแบบแสบด้วยเครื่องถึงเนี่ยค่ะ
อืม โอ้
เป็นไงคะ เลิศไหมคะ
สวรรค์
เป็นไงไปจะตบมือใส่ถือเจ้าของ
อ๋อไม่แห้งครับ
ที่รักเขาอยากให้เธอลองลาบหมูเอายกสดแบบนี้
โอ้ย ไก่ ไก่บ้านพร้อม
ลาบปากบ่มื้อนี้
นี่นะครับ
เอา
ครับ
แซ่บบ่แซ่บแน่
บุษนคำเขา
เอา
ไปสิคุยเจ้า
คุยของแจ่วเพิ่นว่ามันสิเบิดถ้วยอีหลีบ่เจ้า
เจ้ามันคุยเท่านี้อีพ่ออีแม่เอ้ย
แซ่บแซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะตำแจ่วเจ้าของบ้านนะคะเสือสีเหลือง บักรอหนึ่ง
อร่อยมาก
กินลาบงัวยังกินลาบงัวยังเจ้า คุยให้ข่อยเบิ่งก่อนลาบงัวนั่น
จับห้อง
แซ่บบ่ตายแล้วมั้งมื้อนี้
บ่ตายอ่ะ
บ้านหลังนี้บ่เนี่ยเรากินอะไร
ครับ
ไหนจะคุย
อยู่ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นมื้อนี้เขาปีนว่าเขาดาวอยู่ขอนแก่นมา มายกขึ้นมาดิ
ลาบเลย
ลาบงัว ให้มันเกิด
ลาบขอนแก่นที่ตู่ลาบอุบลอยู่บ่
ลองมึงที่ ดีไหม
อร่อย
เลิศบอกแล้วว่ามันเลิศ
ครับ ไปแล้ว
ไปใส่ไปใส่
มึงขอ
นิ้วขอบอก
ไปครับพี่น้องครับ
อันนี้เราก็มาอยู่บ้านเรานะครัวเรา
ครัวผมเองอ่ะที่เป็นครัวผมเอง
ใช่เทียบครัวผมเองค่ะ
ครัวนี้ งบเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้
เพราะไม่ใช่ครัวผม
ผมไม่ครัวผม ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณครับไม่อยากกินเลยมันคือน้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรล่ะ
มันคือน้ำอะไรอ่ะ
ไม่เคยกินอ่ะทำไมหน้าขาวจัง
เห็นแล้ว
ถ้ามันลำบากใจอะไรก็เอามา
บอเอาเลย
<laughs> ไปแล้วค่ะเดี๋ยวกินข้าวกัน ว้าวมีแต่หน้าแสบๆเด้อ เสียงเอียงอ่ะ
คือว่า
โผดโพดเนี่ย